ช่วยเหลือกันยังไงเออ
เปิดโรงพยาบาลเคลื่อนที่แม่ช่วยน้ำท่วมที่สงขลานะคะวันนี้กองทัพอากาศเพิ่มเติมข้อมูลมาโดยกรมแพทย์ทหารอากาศก็เร่งให้การสนับสนุนแล้วก็เสริมศักยภาพการรักษาพยาบาลให้กับโรงพยาบาลกองบิน
เออ ค่ะ
56 นะเพื่อรองรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่หาดใหญ่ค่ะโดยโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลเคลื่อนที่กองทัพอากาศได้เริ่มเปิดให้บริการประชาชนแล้วค่ะที่โรงพยาบาลกองบิน
อืม
56 โดยดำเนินการนะ
ค่ะ อืม
เพิ่มขีดความสามารถด้านการรักษาพยาบาลต่างๆมีอะไรบ้างนะคะก็ประกอบไปด้วยนะคะ ในส่วนของ ห้องฉุกเฉินหรือว่าห้อง
อ๋อ
ER ก็ให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยจุดนี้จะรองรับผู้ป่วยวิกฤตสีแดง
อืม
1 เคสรองรับผู้ป่วยเร่งด่วนสีเหลืองได้ 4 เคสนะคะ
ค่ะ
สำหรับศักยภาพด้านการผ่าตัดเล็กก็มีเพิ่มขึ้นด้วยมีแพทย์ศัลยกรรม1นายค่ะแม่พร้อมทีมดมยาห้องผ่าตัดอีก4นายสำหรับรองรับการรักษาแผลเรื้อรังแผลซับซ้อน
อื ม ค่ะ อื
นะ
ม
ซึ่งตรงจุดนี้ทางกองทัพอากาศก็บอกนะว่าไม่ได้มีเตียงรับแอดมิดนะคะผู้ป่วยจะถูกส่งต่อเมื่อรักษาเบื้องต้นแล้ว
ค่ะ
ก็เปิดให้บริการผู้ป่วยนอกค่ะหรือว่า OPD เนี่ย 8 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็น
อือฮึ
เปิด แล้วเนี่ยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
ด้านเวชศาสตร์ครอบครัว1นายเวชศาสตร์ป้องกัน1นายและอายุรแพทย์อีก1นายนอกจากนี้นะคะกองทัพอากาศโดยกรมแพทย์ทหารอากาศก็ยังได้เปิดจุดบริการค่ะเติมออกซิเจนทางการแพทย์อันนี้สำคัญมากออกซิเจนนะแม่เนาะ
อืม อือฮึ ค่ะ ใช่
สนับสนุนโรงพยาบาลแล้วก็หน่วยงานทางการแพทย์ในจังหวัดสงขลาอย่างต่อเนื่องนะคะที่โรงพยาบาลกองบิน 56 เพื่อสนับสนุนการรักษาผู้ป่วยที่ต้องใช้ออกซิเจนอย่างเร่งด่วนให้กับหน่วยงานทางการแพทย์ในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
27 พฤศจิกายนได้เริ่มดำเนินการเติมออกซิเจนให้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพรุ 1 ถัง 28 พฤศจิกายนต่อมานะคะ
อือฮึ
สนับสนุนเพิ่มเติมอีก
ค่ะ
ให้กับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนอีก1ถังก็ช่วยกันค่ะเพิ่มศักยภาพการดูแลผู้ป่วยในสถานการณ์เร่งด่วนแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ
พร้อมกันนี้กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะคะกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนก็ได้ประสานนำถังออกซิเจนอีก50ถังเข้าดำเนินการเติมนะที่จุดบริการของกองทัพอากาศก่อนที่จะมีการจัดสรรเพื่อสนับสนุนโรงพยาบาลในพื้นที่ค่ะโรงพยาบาลสงขลานครินทร์หรือว่ามอนี่แหละแม่อีก 25ถังโรงพยาบาลหาดใหญ่25ถังด้วยกันนะคะนี่เป็นโรงพยาบาลเคลื่อนที่ของกองทัพอากาศเพราะฉะนั้นฝากอย่างพันมาเลยบอกว่าหน่วยงานที่มีความประสงค์ขอรับบริการสามารถติดต่อนะคะประสานจุดบริการโรงพยาบาลกองบิน56ได้นะหมายเลขนี้นะคะเพื่อจะได้บอกทางหน่วยงานที่ทุกท่านรู้จักหรือว่าจะประสานช่วยเหลือในพื้นที่นะ
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
078-404-4890 ค่ะ